พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเฮือข้าแกงเกียนเห็นให้เกียนแก่บัดห้าเกียนตกน้ำเฮือยังสิได้แก่เกียนกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุม่องสุเกผู้ข้าเสียงอึงเผาปักไปมาคือเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมความม่วนซื่น <laughs> จิพาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านบ้านเนี่ยก็ตานี่นะบ้านเนี่ยก็
ห้วยพอด
บ้านห้วยพอดครับผมบ้านห้วยพอดตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย มีประวัติความเป็นมายาวนานเด้มีเรื่องเล่าเว้าปากต่อปากว่าไทบ้านห้วยพอดเนี่ย เป็นคนจากน้ำปาดแสนต่ออพยพมาเนี่ยอพยพมาสร้างโดยโดยขุนขุนเพิงเป็นผู้พาพามาสร้างบ้านบ้านห้วยพอดนี่ครับผมแล้วทีนี้กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มมาจากเมืองอุทัยหรือว่าเมืองปากลายทางสปปลาว ค้ำเพิ่นมาปักปักหลักปักท่านอยู่นี่ประมาณปี สองพันสามร้อย กว่าๆพุละในหนังสือเขาเขียนไว้ว่าจังสีเว้าตามหนังสือครับผม ทางห้วยปาดแสนต่อจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เว้าคือกันกับไทยเลยนี่เด้ <laughs> มาอยู่มองนี้ทางปากลายสปปลาวกับเว้าคือกันกับไทยเลยนี่แหละมาปักหลักปักฐานอยู่ห้วยพอดนี้ครับผมและห้วยพอดเป็นบ้านตำอิฐตำกอแล้วทีนี้ก็แตกไปอยู่บ้านอื่นๆผาพอดก็ออกไปจากห้วยพอด สงเปือยก็ออกไปจากห้วยพอด ห้วยหินสา น้ำอ้อมล้วนแล้วแต่ แตก แตกไปจากห้วยพอดอันนี้คือว่าเป็นบ้านพ่อบ้านแม่ก็ได้เห็นบ่ตา บ้านออมเอ็มมูนี้แตกออกไปออกไปจากห้วยพอดไล่ครับผมวันนี้เราจะพาไปดู เลาะหมู่บ้านไปฟังไทยเลยสำเนียงบ้านห้วยพอดครับผม <laughs> วันนี้มานั่งเอาบรรยากาศมานั่งเอารถอีแตกตา <laughs> ประตูสื่อประตูยังครับผม
ตูอ่อน
ตัวอ่อนอายุจักปีแล้วครับนี่นะ
เจ็ดสิบสาม
เกิดอยู่นี่ติครับผม
ครับ
พอดีเห็นเหือนตางามแล้วก็ตานั่งอยู่รถซิ่งโอ้ได้บรรยากาศดีขอหายวิดีโอตานี่เด้อวะ <laughs> ขอบคุณครับตาขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาเลาะบ้านครับลาเลาะหมู่บ้านครับผม วันนี้มาเที่ยวบ้านห้วยพอดครับผม <laughs> มาเว้ากับพี่น้องไทยเลยบ้านห้วยพอดครับผม <laughs> เนี่ยนะ อันนี้อยู่บ้านห้วยพอดตินี่แม่
จ้า
ฮันแนวไทยเลยไทยเลยฮันแนวครับผม
จ้า อยู่บ้านห้วยพอดจ้า
บ้านห้วยพอดอันนี้ซื้อแม่ตู้ยังครับนี่นะ
ชื่อลำดวนจ้า
ตู้ลำดวนตามพร้อมกับหมูบอลนี่นะ
อยู่จ้า
โอ้อีแม่ได้จักปีแล้ว
ได้เจ็ดสิบแปดปี
เจ็ดสิบอีแม่ก็ใส่หน้ากากปิดอย่างดีฮะวะ
ขี้ยานโลก
ยันโลกโควิดอีแม่นะท่านสมัยเกงยันโควิดครับผม
ยานโควิดจ้า
จะเป็นลำบากให้ถึงน้ำท่วมถึงน้ำท่วมทั้งโควิดเนาะ
จ้า
เลยพอเห็นความสวยความงามซ้ำ
นั่นว่า
แม่ตัวยังนี่นะ
ตูแต้ว
ตัวยังเกาะ
ตูแต้ว
ตูแต้วอันเพลงแต้วจานที่แม่ <laughs> ที่แม่อายุจักปีแล้วนี่นะ
แปดสิบกว่าแล้วจ้า
ไอ้แม่ยังจะยุคจักปีนี่นะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองแม่เกิดอยู่บ้านห้วยพอดนี่ตี
จ้า
โอ้ครับผม
อันนั้นลูกสาว
โอ้ลูกสาวนั้น
จ้า เอามาห้ามชื่อ
นำเสนอได้จังคันลูกคันล้านสาวอายุลูกสาวแล้วเท้าแล้วเฮ้ย
เอาเราเรามาห้ามชื่อห้ามแต่อายุ
ไอ้แม่อายุซื้อยังนี่นะ
ซื้อแม่ยายแดง
แม่ยายแดง
จ้า
อันนี้แม่ตูยังครับนี่นะ
ตูเบนค่ะ
ตูเบนครับผม
ประจำรายการนี่นะ
โอ้เป็นประจำรายการอีแม่ฟังลูกยุติโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้
รักให้มาได้คนใดให้แลนมาปานได้มาลังมาห่มลูกหลานให้อยู่ดีมีแห่งให้โชคให้ลาภให้ร่ำร่ำรวยๆให้เป็นน้องเงินน้องคำอยู่จ้า
ถูโอ้ยแม่ตูนะอวยพรให้ดีเก่งสาธุแม่ตูกับอยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกไปโดนๆนะแม่เด้อครับผมแข็งแรงแข็งแรงเด้อมันยืนเด้อแม่เด้อโอ้ยนี่เป็นบรรยากาศผู้เฒ่าบัน
ให้มีแต่ความสุขความเจริญคืออันใดก็ให้ได้อันนั้นเด้อคือเอาเมียน้อยก็ให้ได้อีกสองคน
โอ้ยแม่ตูแดงนะเราดีเก่งครับผมแม่ตูแบนอวยพรให้แม่ตูแบนนะ
ความสุขให้มีความเจริญนอนหลับตัวใดเงินหมื่นนอนตื่นตัวใดเงินแสนแบนมือใดแก้วมือสุดพูดให้อย่ามาหานมานให้อย่ามาบังเบียดขี้เกียจจังไรสู้มาไกลมาไกลสุขข้างพลัง
สาธุโอ้ยเป็นคำอวยพรจากแม่ตู
ฟังดีดิให้อายอันบุตรฟังดี
โอ้ครับผมขอบคุณครับผมเอาพอตู้ได้คล้องแก๊กนะโมไปนะ
ได้นะครับได้เอาไว้นี่
โอ้นึกว่าเห็นพึ่งมานึกว่าเป็นพันได้นะโมซื้อพอตู้ยังครับผม
จันทีครับ
จันทีอายุจักปีแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบห้าครับ
เคยเห็นความจักเทียบ่
โอ้ยบ่เคยเห็นจักเทียเด้อเออหาก็เห็น
หาแต่เห็น
โอ้ยเห็นก็จะว่าพอแหงแล้ว
ครับผม
เออเกิดมาน่ะ
เอาประตูใหญ่มาแต่ทางใดคือเว้าซะนี่
อยู่เนี่ยอยู่บ้านเขาเนี่ย
เอออยู่บ้านเฮาเนี่ย
อืมอยู่บ้านเขา
มาแตกคอกออกมา
แตกคอกมาแต่ทางใด
มาแต่เวียง
โอ้ มาโดนแล้วติมาจากปี
เข้าเรียนอยู่วัดนี่ไหมมาเข้าเรียนอยู่บ้านเขาเนี่ย
โอ้ ครับผมโอ้ โอ้ขอบคุณแม่มื้อนะ
มื้อตั้งเด้อ
มื้อน้ำแม่ตูแดงสิโหละซับไปห้าสำหรับ ขอบคุณครับแม่ตู้ขอบคุณครับ
คือเนี่ย ฟังซุมื้อจ้า
อันนี้เป็นลูกเศร้าแม่ตู้
ประตูแต้ว จ้า เออฟังรายการซุมื้อ
เออแม่เงียเต็กซะซะ
สี่คูณร้อยก็ใส่ผู้อย่างตลอดสุปีเออจ้า
ในเสียงอาจสิดังแน่ครับผมแต๊กเซลๆพี่น้องทางบ้านห้วยพอดครับผมเดี๋ยวเราสิไปถ่ายมุมอื่นครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ตู้ซื้อย่างนี่นะ
ซื้อซื้อน้อยบ่
แม่แม่ตู้น้อย
ยายเข็มเพชรพอด
ยายเข็มเพชรพอด
จ้า
บ้านห้วยฮอด เป็นยังจะเอิญห้วยฮอดแล้วแม่
เอ๊บ่รู้ก็ลูก
แม่จักปีแล้วนี่นะ
เป็ดสิบสาม
บาทเป็ดสิบสามแล้วเกิดอยู่นี่ที่นี่นะ
เกิดอยู่บ้านอาซี่ลูก
โอ้
เรามาอยู่นำพ่อตาบ้านห้วยพอด
โอ้สามีเป็นบ้านห้วยพอด
จ้า
เพิ่นจังได้ไปเห็นเจ้าได้ละแม่บ้านไกลกันกัน
บอกไก่ลูกครับลงนา
โอ้ครับตรงหนาไปจี๊บอีแม่
จ้า
เออหนาซี่กับห้วยพอดความตรงหนาห้ากันติ
จ้า
แม่ตู้จะใครใครพาบอกครับผม
จ้า
ใครเสียตีโตเขาได้นี่นะโตเขาได้
จ้า สามตัวร้อย
สามตัวร้อยกับแม่ตู้ จับไปไกลนะไอ้น้อยมันเนี่ยมันสิน้ำบักไงเพ้อเวอร์พร้อม แม่ตู้ซื้อย่างนี่นะ
ซื้อบ่ล้มจ้ะ
เป็นบ้านห้วยพอดในตี
จ้ะ
น้ำท่วมไรบ่แม่
ท่วมอยู่แต่แม่ให้อยู่หัวบ้านนอกคน
โอ้แม่
ยิงกันท่วมไรกูมู
แม่ใหญ่ซื้อย่างเกาะ
แม่ใหญ่ยิง
แม่ใหญ่ยิงครับผม
ที่วัดอมแก้ว
ที่วัดออมแก้วเออโอ้นี่ซื้อว่าวัดออมแก้วที่นี่นะโอ้ที่เราอยู่นี่คือวัดออมแก้วครับผม ตะกี้นะสิมีพระแก้วพระแก้วอยู่วัดนี้แล้วบัดนี้น้ำมันสิออมเขาเลยเอิ้นมาวัดออมแก้วอยู่ในบ้านห้วยพอดครับผมเป็นนี้เป็นไทยเลยซ้ำเนียงบ้านห้วยหอด ไอแม่น่ะเรียกแต่เสียหาบ่สนใจเว้านำเฮาเลยช่วยแม่ตูนะจัวแม่ตูบ่ลมนะจัว แม่ตูบ่ลมนะใส่สายเดียวก่อนนี่นะ อันนี้เป็นบรรยากาศในบ้านห้วยพอดครับผมวันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวบ้านห้วยพอดตำบลธาตุครับผมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยฮันแนวฮันแนวเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านไทยเลยครับผม แต่ว่าเพิ่นการแต่โบราณเพิ่นก็อพยพมาจากทางอื่นเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มาตั้งหลักปักฐานอยู่จังหวัดเลยนี่ก็โดนเติบแล้วครับผมและเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมนะตอนน้ำท่วมนี่น้ำอยู่ห้วยพอนี่เต็มสัตว์มาเพียงท่วมหัวท่วมแค้นผู้แนวเพราะว่าบ้านนี้แท้ๆนะฝนตกบ่แห้งมันตกอยู่ข้างเทิงเพราะน้ำปลามันพามาแต่ส่งเปียเพราะก็มาท่วมบ้านนี้ครับผมเพราะสภาพน้ำท่วมตอนนั้นเบิ่งเพราะพังเบิดโปดเบิดนี่นะกำแพงวัดนี่บ่เลี้ยห่อน้อยนะนะกำแพงวัดนี่โปดออกเบิดครับผม <laughs> อันนี้เป็นลักษณะหลังจากน้ำท่วมนะครับผมบ้านห้วยพอดเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันกับน้ำท่วมบ้านสูบครับผมบ้านสูบน้ำท่วมโด่งดังนะทางพี่ก็ท่วมคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้โพสโซเชียลคือจังทางบ้านสูบก็เลยบ่คนก็เลยบ่ลังมาห่างพี่ปานใดมื้อนี้ศิลาพี่ละน้องมองต้นบักพร้าวนี่ละลาพร้อมกับกกบักพร้าวนี่แหละครับผม <laughs> ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทวนตอนหน้าเด้อบักพร้าวหล่นใส่หัวคนนั้นมีบ่ <laughs> อย่างไรก็ฝากเข้าไปเด้อเข้าไปใน YouTube นะคะ YouTube แล้วก็กดเสิร์ชหาเซียงอึ่งเที่ยวเลยเซียงอึ่งเที่ยวเลยแล้วก็ช่วยกดติดตามจะขอบคุณมากมายหลายๆเติบผู้ใดกดติดตามสาธุให้ร่ำร่ำรวยๆทุกห้วยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันสุผู้สุคนผู้เซียงอึ่งลาพี่ละน้องให้มีความสุขความเจริญกันท่วนทนากินอย่าให้บกจกอย่าให้หลงร่ำร่ำรวยๆงัวควายเต็มล้นตารางเหียนผู้ข้าเสียงอึ่งข้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมโอ้เสียงยังวะเสียงยังวะเสียงยัง